ครับวันนี้ทีมข่าว Voice TV ของเราได้ลงดูสถานการณ์น้ำที่หมู่บ้านสีวลีสี่มุมเมืองครับเป็นเวลาเกือบ2 เดือนแล้วที่หมู่บ้านแห่งนี้มีระดับน้ำกว่า 1 เมตรครับแต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานราชการใดเข้ามาช่วยเหลือครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้สภาพความเสียหายจากบ้านจะมีทั้งเรื่องของกำแพงที่ต้อง ทำความสะอาดแล้วก็ทั้งสิ่งของที่อยู่ในบ้านต้องลอยออกมาเต็มครับรวมถึงรถยนต์ที่ต้องจมอยู่ใต้น้ำครับ ตลอดเวลากว่า 2 เดือนที่ผ่านมาชาวชุมชนกว่า 4,000 คนในหมู่บ้านสีวลีใกล้ตลาดสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีต้องทนอยู่กับระดับน้ำที่ท่วมสูงกว่า 90 เซนติเมตรและเริ่มเน่าเหม็นโดยไม่มีวี่แววว่าระดับน้ำจะลดลงเหมือนพื้นที่อื่นทั้งที่เป็นหมู่บ้านติดถนนใหญ่ นอกจากนี้ที่ผ่านมาชาวชุมชนยังบอกว่ายังไม่มีภาครัฐเข้ามาให้ความช่วยเหลือเลยการลงพื้นที่ของทีมข่าววันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาสำรวจความเสียหายซึ่งวันนี้พวกเขาประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดข้อเรียกร้องถึงศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.โดยข้อเรียกร้องทั้ง 4 ข้อคือต้องการให้รื้อแนวบิ๊กแบ็กบนถนนวิภาวดีรังสิตทั้งขาเข้าและขาออกและให้กั้นแนวบิ๊กแบ็กที่แนวสะพานแก้วที่อยู่เหนือพื้นที่หมู่บ้านนอกจากนี้ต้องการให้ป้องกันน้ำจากคลองรังสิตเข้าท่วมในพื้นที่เพิ่มเติมเนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะที่ผ่านมาก็รับน้ำจากทุกทิศทางส่วนข้อสุดท้ายคือต้องการเครื่องสูบน้ำ10 เครื่องพร้อมกระสอบทรายเสริมแนวป้องกันและมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล
ลำบากมากนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เราคงจะเห็นว่าปริมาณน้ำนะครับมีความสูงมากความสูงเนี่ยสูงสุดเนี่ยใกล้ 2 เมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยการสัญจรไปมาเนี่ยภายในหมู่บ้านของเราเนี่ยลำบากมากนะครับ คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยเราคงจะเห็นว่าน้ำเกือบ 2 เดือนแล้วเนี่ยก็คือน้ำเน่า แล้วยุงชุมมากเลยนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเราไม่ได้รับการเหลียวแลนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาในหมู่บ้านสีวลีของเรา
คือปัญหาเนี่ยเราอยากจะให้ทางสปภ.เป็นเจ้าภาพรับเรื่อง เพื่อจะส่งถ่ายงานไปให้ทางผู้ว่ากทมว่ากรุณาลีกน้ำให้หน่อย เพราะปัญหาจริงๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่อยุธยาไปแล้วเนี่ยน้ำมันท่วม2 เมตร3 เมตรเนี่ยมันไม่มีที่ไปเราจะไปอ้อมคลอง6จะไปอ้อมตรงนู้นแต่จริงๆมันตรงผ่านวิภาวดีไปได้ใช่ไหมคะปัญหาคือให้สปภ.กรุณาเป็นเจ้าภาพเรียกผู้ว่ากทมคนไหนก็ได้รับผิดชอบให้ลีกน้ำเราให้หน่อยเพราะมีอยู่วันหนึ่งลงไปถึงต้องศอกหนึ่งอะวันเดียวจริงๆเลย
ปัญหาที่ชุมชนแห่งนี้พบเพิ่มเติมคือขยะจำนวนมหาศาลที่ทำให้น้ำเน่าเสียมากขึ้นจนเกรงว่าจะกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคซึ่งบ้านบางหลังเริ่มพบเชื้อราขึ้นตามผนังทั้งด้านนอกและด้านในแล้ว โดยหมู่บ้านสีวลีเป็นหมู่บ้านที่บ้านแต่ละหลังราคาตั้งแต่ 5-30 ล้านบาทเป็นหมู่บ้านในกลุ่มบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์ก่อสร้างมาแล้ว 28 ปีบนเนื้อที่กว่า 200 ไร่โดยมีคนดังในแวดวงต่างๆพักอาศัยเป็นจำนวนมากเช่นนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจินตลาสุขพัฒน์และสุประวัติปัทมสูตรส่วนวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาตัวแทนชุมชนจะไปยื่นข้อเรียกร้องกับสปภ.
ที่อาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงาน ภาคภูมิโยก Voice TV รายงาน